สวัสดีครับนี่ก็มาอยู่กันใน Warz K168Z นะครับ เป็นแนวเอลอ้วน C นะครับ รายละเอียดโปรโมชั่นก็ประมาณนี้ อันนี้ผมย้ายมาเป็น OBS แทนนะ เพราะว่า GeForce เปิดไม่ติดนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ นี่รายละเอียดโปรโมชั่นก็ประมาณนี้ เติมมา10 บาทจะได้รับเซต52เซตแล้วก็โล่ OP น่าเป็นโล่ถึกครับ100 ชิ้น110 บาทจะได้111เซตและ56เซตนะครับ300 300โล่ไอโล่300ชิ้นนะครับ แล้วก็301เซต300 บาท301เซตนะครับ แล้วก็กล่องจุ่ม VP นะครับเลยผมใช้ก็ประมาณนี้ เติม500 บาทจะได้เป็นหมัดฐานะมาเพิ่มนะ300 บาทได้นี่1,000 บาทได้ VP ระดับ10เลยนะ ก็ทั่วไปครับ ชื่อสี เอ้ยเอ้ยชื่อไทยฟรีไว้ แล้วก็ชื่อสีครับ300 บาท RGB 500นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นเติมเงินสะสมนะครับ จะเป็นเซตไม่ปรับสถานะนะครับ1เซต1,500 บาทนะ แล้วก็ได้กระเป๋าได้หัวตัวแล้วก็ได้ปืนนะ แต่ไม่รู้แต่ผมคิดว่ากระเป๋านะ น่าจะเพิ่มความสามารถนะครับ นี่ก็ความสามารถ VP ก็ไปดูกันในนี้เลยนะครับ ดูในกลุ่มเลยนะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้ description นะครับ มันจะขึ้นว่า
เฮ้ยกูว่าปิดเอ้ยกูว่าปิดห้องนี้ป่ะมึงระวังระวังเอ้ยมึงวิ่งไปดูแดงดิ
เออเฮ้ยมันมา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 นะ
เว้ยมันจะปิดห้องนะเว้ยมันจะปิดห้องนะเว้ยมึงอย่าเข้ามาห้องนี้นะเว้ย
มึงวิ่งไปดูแดงยัง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยช่องโนเนมจะปิดนะเว้ยไอ้เหี้ยจะปิดห้อง
ไหวแล้วว่าเข้ามามีแต่ตายกับตายกูพูดแค่นั้นแหละ
ไอ้ช่องโนเนมเหี้ย
ไอ้พวกยี่นี่ปากมากคือมันด่าเพื่อนกูโนเนี่ยเอ้ยมันขึ้นแล้วนะ
ดูอีเหี้ย
ช่องโนเนม
เหมือนกูเห็นใคร
ช่อง
เว้ย
แวบๆให้กูเห็นใคร
โนเนมเนี่ย
ตบแว่นแตกหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยช่องโนเนม
แวบๆโอ้ยเฮีย
คิดว่ามึงเฟี้ยวแน่เหี้ยช่องตัวเลขไอ้ควย
ถ้ามันเข้ามาห้องกูแล้ว
โอ้โ
เว้ย
บอกนะ
ห
จริงเหี้ยแตก
อะไรมันด่าอะไรอ่ะ
มันบอกว่าเราช่องตัวเลข
มีคลิปแบบพวกกูป่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยนายรอก่อนดิรอ
ฮะ
<laughs> มันบอกเราช่องตัวเลข
เฮ้ยแดงแดงแดงอยู่แดงแดงแดงหลบมันขึ้นแดงกัน
มีคลิปแบบช่องกูป่ะไอ้เหี้ยมีคลิปแบบช่องกูป่ะ
จะไปเหรอ
ไอ้ควย
เออ แดงขึ้นไปแล้ว
มึงอยู่ไหนวะอ๋อ
อยู่ด้านล่างเพื่อน
มีคนขึ้นมา
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอพี่ชาชนะกูเย็ดแม่ไอ้เหี้ยช่องตัวเลขมึงไหวป่ะไอ้
โอ้โหเต็มเลยเพื่อนหนีเพื่อนหนีดิ
อุ้ย
ควย
เพื่อนขึ้นมาเพื่อน
เว้ย
ขึ้นมา
ขึ้นมา
เหี้ยช่องโนเนม
ขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้เหี้ยช่องโนเนมเล่นเป็นแต่ของซับไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมมันลุมกันเยอะขนาดไหนวะ
เอาพวกเซ็ตกระจอกไป
ตายเพื่อนเพื่อนแล้ว10แตก
ไปก่อนไปก่อนเอาเซ็ตใจเดียว มันเอากูชนะวัดหนึ่งหนึ่งอยู่
เด็กก๊อฟมันก็คงได้ของซับเหมือนกันไอ้
ช่วยอยู่เพื่อนเพื่อนช่วยอยู่เพื่อนเพื่อนช่วยอยู่
เจ็บมากเจ็บมากจะแตกตาย
แตกเพื่อนเพื่อนเอาตายไอ้บัตร500สวย
ได้ปะ
ได้
สวยโดดกับบ้านโดดบ้านหรือไม่โดด
อันนึง
เฮ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ต่อเลยก็ได้ไปต่อเลยก็ได้ไปเอาดิเอาดิหนึ่งสองสามเอาดิ
ไอ้เหี้ย302ตัว
ไปโดดโดดโดดบ้าโดดบ้าโดดบ้า
เออไป
สวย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 เฮีย
ไอ้เหี้ย
มึงได้อะไรบ้างวะ
เหี้ย
กูอันนี้มึงเถอะมึงเถอะมาไอ้เหี้ยแล้ว
สาม สองหรือสามวะ
เห็นละ
กูยังไม่ได้อยู่ไฮไลท์เลย
สามเหรอ
สวย
ไม่เห็นไม่ได้วะ
เหี้ยใครจะยิงมันตายวะ
เอ้า อย่า drop อย่า drop อย่า drop มันเห็นได้ปะ
กูได้ตัว
อ่ะแล้วพี่คนนั้นไปแล้ว
กระเป๋าปืนหมัด
สวยกูได้หัวได้มีดด้วยใช่ปะ
กูขอหมัดเออเดี๋ยวกูได้หมัดเอง
สวย เออ
เดี๋ยวกูได้หมัดเองกูยิง
ได้
เออ
ไม่ค่อยโดนหรอก
หีโคตรพ่อ
ไปเลยไปเลยไปเลย มีดมึงแรงปะ
มันมาแล้วโอ้
มีดมึง damage เท่าไหร่
430เพื่อน430
อุ้ยใครเหี้ยห่างเกือบครึ่งนี่เหี้ย
300 ตัวแล้ว
ห่างกันเท่าตัวไม่ใช่ครึ่งนี่สัสอุ้ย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 
เฮ้ยโดนระวัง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 
เอาปะ
เฮ้ยเอาห้องนี้ก่อน
เออ แต่เสร็จแล้ววะ
ไปหาแม่
ไปเพื่อนสวย เฮ้ยอะไรไม่รู้
อุ้ยมีแรงดิเฮียพี่โคตรแรงอ่ะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวกูขึ้นให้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 
ระวัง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 
เฮ้ยมันจะปิดไว้มันจะปิดมันอ๋อไม่ใช่นี่มึงตั้งไว้ปะ
ไม่อันนี้ห้องกูไอ้เหี้ยมันอยู่ด่านฟ้าเพื่อนมันอยู่ด่านฟ้า
เออ
เออกูจะไปแล้วนะ
ฮะ
จะไปละ
นี่มัน
ผมมีดฟันแบบด้วยไม่แตกไอ้เหี้ย
รวมพลยูทูบเบอร์นี่ว่ะ อะไรอ่ะโอ้โหอยู่จะดาดฟ้ากันไอ้เหี้ยโคตรตุ๊ดอ่ะ นี่ทำไมมันตุ๊ดกันอย่างวะ
โดนมันดิพี่เล่นหนังฟ้าใครจะไปเล่นเล่า
ผมโอ้โหผมไม่มีเซตผมมาเล่นเซตเดียวมีเซตเดียว
อ๋อ
ใครไปสู้300นายสองตัวไหว
เอ้ยโพสอยาก
โอ้โหมันบอกแล้ว300หลังโปร
ฮะ โหอยากแตกใครบอก
โอ้โห
เฮ้ยมันมี500 อยู่มันมี 500อยู่
ไอ้เหี้ยคิวปิดไอ้หน้าเหี้ยมึงมานี่ดิไอ้หน้าสัตว์
โอ้โห
ฮะ
กูขอถมน้ำลายใส่หน้ามึงทีนึงได้ไหมวะ
โอ้โหมันบอกขอโดนน้ำลายใส่หน้ามึงมึงให้ไหม
เหี้ย
ใครวะ
อะไรมึงวะ
มึงไม่ค่อยชอบหน้ามึง
กูอ่ะเพื่อน
เออมันบอกขอถมน้ำลายใส่หน้ามึง
ก็อย่ามาด่ากูวะ
อย่าโพสเหงาอยากโดนเหล่ากระบาลว่ะโพสเหงาอ่ะ
เออ
เดี๋ยวมึงได้รู้จักเอิร์ธสดชื่นไอ้สัตว์
เอาไงอ่ะ
มันบอกเดี๋ยวมึงได้รู้จักเอส
โพสปะ
โพส
สดชื่น
เปิดสดชื่น
เหงาเว้ยโพสเหงา
เอิร์ธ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 น้องเอิร์ธ
ฮะ
โพสเหงาอยากโดนเหล่ากระบาลเว้ยพวก
จัดแม่งไหมจัดแม่งไหมมันจะกูรู้มันจะปิดกูรู้มันจะปิดห้อง
เอาปะเอาไปดิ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  ปิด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 
300มันลงมาแล้ว
เอ้ยเจ้ามาไปแล้วกูไม่อยู่กูไม่เกี่ยว
เฮ้ยมี 500อยู่
กูไม่เกี่ยวครับเออ
ตาย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ใจพูดกูไม่เกี่ยวนะตโนกูไม่เกี่ยวนะ
โดดมาโดนกูพอดี
กูเห็น 500กูเห็น500แต่กูแกล้งทำไมไม่เห็น
ไม่เกี่ยวเออใจพูดครับเออใจพูดครับ
อ๋อกูรู้มันปิดแน่กูรู้มันปิดแน่
เออบอก
อย่าเพิ่ง
เข้าพร้อมกันนะ
ว่ากระโหลกพวกกะลา
เข้าเว้ยเดี๋ยวเพิ่งเข้าเพื่อน
เข้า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 
เยี่ยกะลาเยี่ยลงไปที่ควายเหี้ย
ปิดมางี้ก็แตกฟรีดิสัตว์แตก
เอาเพื่อนกูแตก
แตกเพื่อนแตกแตกเก็บเก็บเก็บตัวเก็บตัวเก็บตัวกระเป๋า
งี้ดิเหี้ย
เรียบร้อย เรียบร้อย
ต่อเลยเพื่อนต่อเลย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 
หมดตี้
ไปแดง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 เฮ้ยแตกโหลเฮ้ยกูจะตาย
แตก จะกลัวดิเหมือนเพิ่งวันดิตาย
ตายเพื่อน เก็บดิ
เฮ้ยมีคนเก็บหลังโพส
ให้หรอ
เออเอาโลพี่วัดอัดมัน
เออกูได้ยินเสียง เฮ้ยมันก็ไม่แตกวะ
ไอ้เหี้ยหมดตี้จริงเลยแต่
ไอ้เหี้ย
กูได้มากับหัวหมู
สวยกูได้แล้ววะไม่รู้อะ
ไอ้เหี้ย
มีคนเก็บหลังโพสเออกูได้ยินเสียง
มีเหรอวะ ขาดขาดปืนกับตัว
กูท้อไอ้
กูได้เออกูได้
โอเคโอเคครบครบครบสวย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 
เออ
กูได้มา 501ไอ้เหี้ยกูเกือบตายสัตว์
กูเหนื่อย
สวย ปิดแม่งเลยได้เคีย
เฮียแม่งเล่นเซ็ตที่อะไรกันก็ไม่รู้ไอ้ที่หาย
เอามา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 
ปิดโพสต์ยิงอย่างเงี้ย
สวย ได้ป่ะได้ให้กูวะมีดอะ
ได้ได้เพื่อน
กูได้หนัง
สวยเพื่อน
ได้ดิ เปิดมาดิ
ให้สองอัน
300มันกี่เซตวะ